การรายงานข่าวอย่างท่วมท้นและการสรรเสริญอย่างกว้างขวางทางออนไลน์ทำให้เฮเลนาและรัฐบาลนอร์ดิกทั้งหมดรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีใครคาดคิดว่าการคว้าโอกาสนี้จะสร้างผลกระทบมากมายขนาดนี้ใน โลกออนไลน์นอกจากการสรรเสริญความเด็ดขาดและความกล้าหาญของเฮเลนาแล้ว หลายคนยังวิเคราะห์การกระทำของเธอตั้งแต่ขึ้นครองราชย์เมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางของเธอ ผู้คนพบว่าราชินีสาวผู้สวยงามคนนี้ก้าวเดินทุกย่างก้าวด้วยความสงบและแน่วแน่อย่างน่าทึ่ง งดงามสงบมีความสามารถและเที่ยงธรรมเฮเลนามีคุณสมบัติเกือบทุกอย่างที่ราชวงศ์ปรารถนา ซึ่งส่งผลให้ความนิยมของเธอเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้คือเย่เฉินได้เดินทางมาถึงเมืองอุชัวยาเมืองท่าทางตอนใต้สุดของอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม ปลายสุดของโลกอย่างเงียบๆ หลังจากลงจอดที่สนามบินอุชัวยาพร้อมกับหญิงสาวสวยสามคน ทั้งสี่คนก็เข้าประเทศอย่างราบรื่นในฐานะพลเมืองนอร์ดิก ลูกเรือของเรือวิจัยนอร์ดิกกำลังรออยู่ด้านนอกสนามบินแล้ว ข้อความที่เขาได้รับคือนักอุตุนิยมวิทยาหลายคนจากยุโรปเหนือกำลังเดินทางไปแอนตาร์กติกาเป็นการชั่วคราวด้วยเรือของพวกเขาเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะเดินทางกลับ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะสถานีวิจัยนอร์ดิกไม่ใช่สถานีถาวร หากพวกเขาประกาศตั้งแต่แรกว่าจะมีคนมาอยู่ตลอดฤดูหนาว นักวิจัยเหล่านั้นจะมองว่าเป็นการฆ่าตัวตายการประกาศดังกล่าวอาจก่อให้เกิดการถกเถียงกันในหมู่พวกเขาก่อนที่เย่เฉินจะมาถึงเสียอีก และเขาจะไม่มีเวลาใช้การโน้มน้าวทางจิตวิทยาเพื่อแก้ไขปัญหา เย่เฉินใช้ชื่อปลอมว่าจิมมี่ลูอิสเขาและผู้หญิงสวยสามคนเพิ่งผ่านด่านศุลกากรมาก็เห็นชายวัยกลางคนถือป้ายที่มีข้อความว่าจิมมี่ลูอิส เย่เฉินเดินเข้าไปหาเขาและพูดว่าสวัสดีครับผมจิมมี่ลูอิส ชายคนนั้นประหลาดใจที่เห็นว่าผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาเป็นชาวเอเชีย และทั้งสี่คนเป็นชาวเอเชียเขาพูดตะกุกตะกักว่าคุณคือคุณลูอิสใช่ไหมครับ งั้น งั้นสามคนนี้ก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกสามคนที่เดินทางมากับคุณใช่ไหมครับ สแกนดิเนเวียไม่ใช่ประเทศที่มีประชากรผู้อพยพจำนวนมาก ดังนั้นนักท่องเที่ยวชาวเอเชียจึงพบเห็นได้ทั่วไปแต่ผู้อพยพชาวเอเชียนั้นหายากกว่ามาก แผนกอุตุนิยมวิทยาไม่ใช่ภาคส่วนที่ชาวเอเชียได้เปรียบอย่างมาก เช่นเดียวกับภาคพลังงานดังนั้นการมาถึงของนักอุตุนิยมวิทยาชาวเอเชียทั้งสี่คนจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไม่น่าเชื่อสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มารับพวกเขา เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ใช่แล้วพวกเราทั้งสี่คนต้องขึ้นเรือเรือของเราจะออกเมื่อไหร่ครับ ชายคนนั้นหลุดจากภวังค์และอธิบายว่า คุณหลุยเรือวิจัยของเรากำลังรออยู่ที่ท่าเรืออุชัวยาเพื่อเติมเชื้อเพลิงและเสบียง เวลาออกเดินทางเดิมคือ เจ็ดนาฬิกา ในอีกสามวันข้างหน้าแต่ช่องแคบเรกมีคลื่นลมแรงมากในช่วงนี้ ดังนั้นเราอาจต้องรออยู่ที่นี่อีก สองสาม วันจนกว่าคลื่นจะสงบลง เขาเสริมอย่างรวดเร็วว่า อย่างไรก็ตามคุณหลุยพวกคุณทั้งสี่คนสามารถไปกับผมที่ท่าเรือเพื่อขึ้นเรือได้ในภายหลัง เราเตรียมที่นั่งไว้สี่ที่แล้ว เรือวิจัยมีขนาดใหญ่และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดี เนื่องจากครั้งนี้เราส่วนใหญ่รับส่งคน จึงมีคนบนเรือไม่มากนักดังนั้นจึงค่อนข้างเงียบและสะดวกสบาย เนื่องจากการเดินทางไปแอนตาร์กติกาต้องผ่านบริเวณที่เรียกว่า Roaring Forty ซึ่งเป็นบริเวณที่มีลมและคลื่นรุนแรงที่สุดในโลก เรือวิจัยแอนตาร์กติกาจากหลายประเทศจึงใช้เรือขนาดใหญ่ที่มีความสามารถในการทนต่อลมและคลื่นที่รุนแรงกว่า โดยทั่วไปมีระวางบรรทุกเกิน หนึ่งหมื่น ตันเรือเหล่านี้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางมาก สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงเสบียงและอุปกรณ์วิจัยจำนวนมากและสามารถรองรับผู้คนได้อย่างน้อย หนึ่งร้อย คน เนื่องจากครั้งนี้มีคนอยู่บนเรือไม่มากนัก ห้องพักจึงกว้างขวางมาก เย่เฉินคิดไว้แต่แรกว่าควรหาโรงแรมที่สะดวกสบายในอุชัวยาพักสัก สองสาม วันก่อนขึ้นเรือที่ท่าเรือ แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าแม้ว่าเครื่องบินของอูเฟยหอยานจะไม่เคยไปอุชัวยามาก่อน และเดินทางระหว่างบัวโนสไอเรสกับส่วนอื่นๆของโลกมาโดยตลอดแต่ที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากบัวโนสไอเรส และอยู่ใกล้กับอาณาเขตของสมาคมเบรกกิ้งชิง ไม่ว่าจะเป็นตัวเธอเองหลินว่านเอ๋อหรือหยุนรูโกและซ่งรูอยู่พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นบุคคลที่สมาคมทำลายราชวงศ์ชิงต้องการตัว ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะแสดงออกอย่างเด่นชัดเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นใบหน้าชาวเอเชียไม่ค่อยพบเห็นในที่นี่ และการที่มีใบหน้าชาวเอเชียสี่คนอยู่ด้วยกันจะยิ่งดึงดูดสายตามากขึ้นไปอีก เย่เฉินจึงตกลงตามข้อเสนอหลังจากเก็บสัมภาระทั้งหมดแล้ว พวกเขาทั้งสี่คนก็ขึ้นรถมินิบัสที่เขาขับและมุ่งหน้าตรงไปยังท่าเรืออุชัวยา พวกเขาแบกกระเป๋าเดินทางทั้งหมดสิบใบ ซึ่งส่วนใหญ่หลินว่านเอ๋อขอให้เฮเลนาเตรียมไว้ เธอรู้ว่าเย่เฉินหยุนรูโกและซ่งรูอยู่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกฝน และเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วสำหรับพวกเขา ในขณะที่เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่หลายเดือนในคืนขั้วโลกอันโหดร้าย ดังนั้นเธอจึงเตรียมสัมภาระไว้มากกว่าคนอื่น เดือนมีนาคมในอุชัวยาเป็นฤดูใบไม้ร่วง อุณหภูมิค่อนข้างสบายเย่เฉินเห็นนักท่องเที่ยวแบ็คแพ็คจำนวนมากบนท้องถนน แต่ละคนสะพายเป้ขนาดใหญ่ที่ดูเป็นมืออาชีพ อุปกรณ์กลางแจ้งของพวกเขาส่วนใหญ่มีสีสันสดใส ทำให้ท้องถนนดูมีเอกลักษณ์เย่ เฉินถามชายวัยกลางคนที่มารับเขาที่สนามบินด้วยความสงสัยว่านักท่องเที่ยวแบ็คแพ็คเหล่านี้ไปแอนตาร์กติกากันหมดเลยเหรอครับ ชายวัยกลางคนยิ้มและกล่าวว่านักท่องเที่ยวแบ็คแพ็คเหล่านี้เพิ่งกลับมาจากแอนตาร์กติกาและหมู่เกาะเซาท์เชตแลนด์ก่อนฤดูหนาว ฤดูท่องเที่ยวแอนตาร์กติกาคือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี เฉพาะในช่วงสี่เดือนนี้เท่านั้นที่เรือสำราญเชิงพาณิชย์จะเดินทางไปยังแอนตาร์กติกา หลังจากฤดูนี้เรือสำราญเชิงพาณิชย์ทั้งหมดจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ช่องแคบเดรก ตอนนี้ก็ปลายเดือนมีนาคมแล้วซึ่งเกือบจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายสำหรับการเดินทางกลับ หลังจากนักท่องเที่ยวเหล่านี้กลับมาที่อุชัวยาแล้ว บางคนจะเดินทางออกจากอาร์เจนตินาโดยเครื่องบินโดยตรง บางคนเลือกที่จะอยู่ในอาร์เจนตินาสักพักก่อนที่จะเดินทางต่อ จากนั้น เขาก็อธิบายให้เย่เฉินฟังว่า อุชัวยาเป็นก้าวสำคัญที่สุดไปยังแอนตาร์กติกา รองรับนักท่องเที่ยวไปยังแอนตาร์กติกามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจึงพัฒนามาก คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในท้องถิ่นงานครึ่งหนึ่งของเมืองเกี่ยวข้องกับเรือและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปและกลับจากแอนตาร์กติกา และมีคนอย่างน้อย หนึ่งแสน คนเดินทางไปยังแอนตาร์กติกาจากที่นี่ทุกปี เขายิ้มและกล่าวเสริมว่า อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูท่องเที่ยวที่คึกคักที่สุดของเมืองเล็กๆแห่งนี้เพราะทวีปแอนตาร์กติกาใกล้จะเข้าสู่ช่วงกลางคืนขั้วโลกแล้ว นักท่องเที่ยวทั่วไปจะทยอยเดินทางออกจากแอนตาร์กติกาในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้า การอพยพกำลังดำเนินอยู่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนจากสถานีวิจัยฤดูร้อนได้เริ่มเดินทางออกไปแล้ว เราต้องกลับจากแอนตาร์กติกาภายในต้นเดือนเมษายนดังนั้นพวกคุณทั้งสี่คนจะมีเวลาเพียงสามวัน หรืออย่างมากที่สุดห้าวันในการจัดการอุปกรณ์ เย่เฉินถามว่าเรือจะใช้เวลากี่วันในการเดินทางจากอุชัวยามาถึงสถานีวิจัยของเรา อีกฝ่ายคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ถ้าเร็วก็อาจใช้เวลาสองวันครึ่ง ถ้าช้าก็อาจใช้เวลาสามวันครึ่ง จากนั้นเย่เฉินก็ถามว่าสถานีวิจัยอื่นๆรอบๆสถานีของเราเป็นสถานีฤดูร้อนหรือสถานีตลอดทั้งปี อีกฝ่ายพูดว่า สถานีวิจัยที่เรากำลังจะไปอยู่ใกล้กับ ภายในทวีปแอนตาร์กติกาในรัศมีหลายสิบกิโลเมตรเกือบทั้งหมดเป็นสถานีวิจัยของยุโรป ซึ่งทั้งหมดเป็นสถานีสำหรับฤดูร้อน เนื่องจากยิ่งเข้าใกล้พื้นที่ภายในของแอนตาร์กติกา สภาพแวดล้อมก็ยิ่งรุนแรงดังนั้นสถานีที่ใช้งานได้ตลอดทั้งปีจึงส่วนใหญ่สร้างอยู่บนคาบสมุทรแอนตาร์กติกาและเกาะโดยรอบ เยชิ นอรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยก่อนมาเขาได้ศึกษาเกี่ยวกับสภาพอากาศในฤดูหนาวของแอนตาร์กติกาและรู้ว่าสภาพอากาศของแอนตาร์กติกานั้นแปลกประหลาด หลังจากเข้าสู่ช่วงกลางคืนขั้วโลก ฤดูหนาวที่นั่นจะหนาวจัดจนแม้แต่การเคลื่อนที่ของอากาศก็ถูกจำกัดอย่างมาก ดังนั้นในช่วงกลางคืนขั้วโลกทวีปแอนตาร์กติกาจึงแทบไม่มีลมหรือหิมะตก แทบจะเป็นคืนที่ยาวนานหนาวเย็นและท้องฟ้าแจ่มใสในทางตรงกันข้ามแอนตาร์กติกาในฤดูร้อนมีลมและหิมะตก คืนฤดูหนาวของแอนตาร์กติกาคือคืนที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าลบแปดสิบองศาเซลเซียสไม่มีลมหรือหิมะท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวและแสงเหนือและความสงบอย่างที่สุด ในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นและโปร่งใสเช่นนี้ ทัศนวิสัยคงไม่เลวร้ายนักภายใต้แสงดาวและแสงเหนือทัศนวิสัยน่าจะไกลอย่างน้อยหลายกิโลเมตร หากมีสถานีถาวรของประเทศอื่นอยู่ใกล้ๆการเดินทางไปมาคงไม่สะดวกนักสำหรับพวกเขา แต่ถ้าเหลือเพียงแค่สี่คนในรัศมีไม่กี่สิบกิโลเมตร ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นมาก